สวัสดีสวีดัสจ้าพี่น้อง วันนี้เรามาเจอกับแม่บัว แม่บัวก็ว่าแกงไก่ในเจ้าดังมันกำลังดังเนาะ เฮาก็มาลองเฮ็ดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ชวนลูกชวนเต้าไปตลาดได้ไก่มาแล้วก็มาล้างเกลือแล้ว เอาตีนไก่ไปลวกซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันจั่งสิบ่เป็นยาง บัดทีนี้เฮาได้กะทิลง เฮาก็ได้กะทิลง เคี่ยวลงไปพี่น้อง เคี่ยวกะทิลงไปแล้วใส่พริกแกงลงไปเนาะ พริกแกงลงไปโคเล่โคเล่ให้มันเดือดจักหน่อยเนาะ ปานนั้นน่ะ แล้วเฮาก็ได้ไก่ลงไปละค่ะ โคเล่โคเล่อีกละค่ะ ตามด้วยตีนไก่ที่เราลวกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บัดทีนี้เฮาก็จัดการโคเล่ให้หม้อเดือดแล้ว ใส่เครื่องลง ใส่เครื่องลงไปแล้วก็จัดการเอาเครื่องปรุงลงค่ะ ก็มีเครื่องปรุงในครัวเรือนเฮานี่แหละ ชูรส รสดี น้ำตาล เฮาใส่ลงไปค่ะ กะปิจักหน่อยนะคะเน้อ เคี่ยวให้มันได้แล้วทีแล้วก็เอาเลือดลงไปค่ะ ใส่เลือดลงไปแล้ว บาดนี้ก็ตามด้วยบักเขืออวบๆ ของเฮานี่ล่ะค่ะ ลงไปเลยจ้า เคี่ยวตามใจชอบ แต่อย่าเปื่อยหลายเด้อค่ะ มันสิบ่ได้ยำ ตามด้วยใบโหระพานะคะพี่น้อง โหระพา ปิดท้ายจ้า